ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมทำหัวสีของคุณปอนนะครับอยู่อำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด หัวนี้ลูกลูกค้าจะซื้อยกหัวเฉพาะหัวสีนะครับของลูกค้า ผมทำให้ตรงรุ่นนะครับหลากสีหน่อย นี่นะครับ ตรงรุ่นนะครับเอาไปใส่ของลูกค้าได้เลย แล้วก็จัดเข้าชุดล็อกนะครับ ระบบสีเร็วนะครับ หัวนี้ผมจบให้ลูกค้า ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ มาดูการเทสการทำงานกันนะครับ ครับผมเทสข้าวไหลให้ดูนะครับ ก็สักสองถัง สองถังสีเขียวนี่นะครับ ข้างบนข้าวสกปรกเหมือนเดิมนะครับไม่ทำความสะอาดนะครับ จุดนี้นะครับผมปล่อยหมดเลยนะครับ ตอนนี้กระแสไฟอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม แอมป์นะครับ ก็ลูกค้า ใช้หน้าแปลนเสร็จนะครับคลายออกด้านซ้ายมือให้อ่อนไว้เลยนะครับซ้ายมือนะครับ ให้สปริง ไม่กดนะครับ ทีนี้พอปล่อยข้าวด้านบนได้นะครับปล่อยข้าวด้านบนได้ก็เริ่มหมุนขวามือนะครับทีละเกลียวช้าๆนะครับ ได้จุดชอบแล้วล็อกน็อตหางปลานะครับ อันนี้คือแกนยังใหม่อยู่นะครับแกนผมใช้ของแซมเจ็ดตรงรุ่นนะครับแต่ว่าดัดแปลงด้านหน้านิดหน่อยนะครับตรงนี้ นะครับถ้าจะได้เดินเร็วและเม็ดสวยด้วย ใครอยากได้แบบนี้นะครับเฉพาะหัวสีนะครับผมทำขายได้ทุกรุ่นนะครับที่มีขายในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้มีชุดล็อกเรียบร้อยนะครับแล้วก็แกนใหม่ลูกปืนใหม่นะครับ เอาไปตั้งแท่นของลูกค้าได้เลยนะครับเฉพาะหัวตรงนี้ ยาวไปถึงโมเล่ด้านหลังนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับผมจบให้ลูกค้านะครับหัวนี้ นะครับดูข้าวนะครับสกปรกอย่างนี้เลย แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เครื่องนั้นนะครับผมจะทำหัวสีวันนี้นะครับสีและบดในขั้นตอนเดียวนะครับ รอดูตอนเทสการทำงานนะครับเครื่องนั้นนะครับ หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับติดชุดล่อนเศษฟางให้ด้วยนะครับ ครับทีนี้มาดูแกบนะครับผมจะเทให้ดูนะครับว่ามีเม็ดข้าวเล็ดลอดไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับหาแทบไม่เจอ นี่ เนี่ยถ้าหัวสีสมบูรณ์นะครับเราไม่ต้องขัดเยอะนะครับข้าวก็จะไม่รอดไป โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ